ในช่วงของการเลือกตั้งนับเป็นช่วงที่ข้อมูลข่าวสารปรากฏขึ้นมาบนโลกโซเชียลมีเดียอย่างล้นหลาม จนทำให้ประชาชนอย่างเราๆอาจจะสับสนและไม่แน่ใจว่าข้อมูลทางการเมืองและการเลือกตั้งเหล่านี้แหล่งไหนมีความน่าเชื่อถือหรือไม่อย่างไร วันนี้เราจะไปหาคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญกันครับ
ตัวเว็บไซต์ที่เป็นของทางราชการที่เป็นทางการเนี่ยคือประชาชนเชื่อถืออยู่แล้วล่ะว่าแหล่งข้อมูลมาจากภาครัฐเนี่ยต้องเชื่อถือได้ มันอาจจะชี้จุดสำคัญนะครับให้ประชาชนคิดนึกถึงนะครับอาจจะต้องมี มาตรการอะไรบางอย่างเขียนเอาไว้ว่าเอ๊ะถ้าเราอยาก จะไปเลือกตั้งให้เสียงของเรามีคุณภาพเนี่ยนะครับวิธีการอะไรบ้างเช่นเราต้องศึกษาตัวผู้สมัครก่อนไหมเราต้องศึกษานโยบายเราจะเท่าทันสิ่งที่เขามาหาเสียงกับเราได้อย่างไรอะไรเงี้ยคือจริงๆเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าข่าวที่ว่านี้แหล่งข้อมูลคือใคร นะครับโดยทั่วไปคนก็ต้องเชื่อถือแหละสมมุติว่านะครับถ้าเป็น ทางทีวีอย่างเงี้ยนะครับไลทีวีช่องดิจิตอลต่างๆเนี่ยคนก็ มีสมมุติฐานก่อนแหละว่าน่าเชื่อถือเพราะว่าเป็นสื่อมวลชนนะครับถ้ามาทางสายสื่อสิ่งพิมพ์มาก่อนเนี่ยแล้วมีเว็บไซต์อย่างเงี้ยคนก็น่าจะเชื่อถือ
ไม่เพียงใช้โซเชียลมีเดียในการรับข้อมูลข่าวสารเท่านั้นนะครับ เพราะประชาชนอย่างเราๆก็สามารถใช้โซเชียลมีเดียในการขับเคลื่อนการเมืองภาคพลเมืองได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
คือแน่นอนคือไอโซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือนะครับในการเสริมพลังอำนาจให้ประชาชนได้อยู่แล้ว นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีการกระตุ้นหรือว่าไปส่งเสริมนะครับให้ประชาชนเนี่ยอย่าเพียงแต่เป็นผู้รับสารรอเสพเฉพาะสื่อแล้วก็ดูแค่ว่าพรรคการเมืองเขาเสนออะไรนะครับนักการเมืองเขาหาเสียงยังไงนะครับเพราะฉะนั้นใช้โซเชียลมีเดียในการเป็นช่องทางส่งเสียงของเราออกไปให้ดังๆแล้วมันจะไปถึงนะครับบรรดาพรรคการเมืองนักการเมืองที่เขาเสนอตัวลงมาแข่งเลือกตั้ง อีกส่วนหนึ่งก็คือใช้มันสื่อสารกับประชาชนด้วยกัน ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงด้วยกันนะครับอันนี้แล้วแต่แต่ละคนเลยครับคือถ้าเกิดเรามองว่ากลุ่มผู้เลือกตั้งครั้งแรกกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่มีความสำคัญเราคิดว่ามีข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์ดีเนี่ยเราส่งต่อแชร์ต่อ นะครับแล้วก็พยายาม บอกนะครับข้อมูลอะไรที่มันเป็นข้อมูลความจริง เพื่อเสริมความเท่าทันให้กับพลเมืองคนอื่นๆนะครับอย่างเงี้ยพอเราหนุนเสริมกันไปแบบเนี้ยมันจะเกิดพลังขึ้นมาเอง
พลังของโซเชียลมีเดียก็คือพลังของประชาชน ชวนกันรู้เท่าทันสื่อการเมืองและการเลือกตั้ง ด้วยการแชร์ข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์ เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนให้เกิดขึ้นในทุกภาคส่วนด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ